สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นการซ่อม MPPT นะครับยี่ห้อยอดฮิตนะครับโอ้ลิ้นพันกันนะครับยี่ห้อยอดฮิต SUOER นะครับ รุ่นนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับเคสดูเหมือนจะยาวๆนะครับมีจดหมายน้อยมาด้วยนะครับดีมากนะอาการต่อไฟ PV เข้าเกินนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเกินมาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับSTMP Series นะครับรู้สึกว่าอาจจะเป็น รุ่นใหม่หรือเปล่าตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ถึงลูกค้าจะเขียนจดหมายน้อยมาแล้วนะครับเราก็ต้อง ตรวจเช็คอีกอยู่ดีนะครับว่า อาการล่าสุดของเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ จะได้ วิเคราะห์อาการถูกนะครับ นี่นะครับ ก็จะป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับMPPT พวกนี้จะซ่อมง่ายนะครับนะตระกูลSUOER ตระกูลยี่ห้อใกล้เคียงที่รูปร่างลักษณะคล้ายๆกันพวกนี้จะซ่อมง่ายนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาทุกตัวก็จบทุกตัวนะครับเสร็จเรียบร้อยซ่อมได้ซ่อมผ่านทุกตัวเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะซื้อชาร์จเจอร์สักตัวที่เป็น MPPT ก็ เอาปัจจัยนี้ไป เป็นตัวเลือกหนึ่งในตัวเลือกได้นะครับเพราะว่าบางทีเราไปซื้ออะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวมาจากที่ชาวบ้านเขาใช้นะครับมันก็อาจจะซ่อมยากแต่ถ้ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถึงไม่เป็น SUOER ก็ตาม นะครับสีไหนก็แล้วแต่นะครับไม่มี SUOER ไม่มีแบรนด์หรือจะมีแบรนด์ก็ได้ รูปร่างลักษณะนะครับเนี่ยเหมือน ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับรูปร่างลักษณะแบบนี้ส่วนมากนะครับจะซ่อมได้ทุกตัวนะครับ นะโอเคนะครับมาว่ากันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะป้อนแรงดันเข้าที่ 24 โวลต์นะครับลิมิตกระแส 2 แอมป์ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว เครื่องก็ติดปกติ นะครับระบบ boost set ปกตินะครับรู้สึกว่าต่อแบตเข้าเครื่องติดปกติเดี๋ยว ทีนี้ต่อฝั่งแผงเข้าบ้างนะครับฝั่ง PV เดี๋ยวจะป้อนสัก 50-60 โวลต์ดูซิว่าจะ มีปฏิกิริยาอะไรไหมนะครับ โอเคนะครับผมจะป้อน ไฟเข้าฝั่ง PV ประมาณ 50 โวลต์นะครับก็จำลองสถานการณ์เหมือนไฟมาจากแผงนะครับ โอเค limit กระแส 0.5 แอมป์นะครับโอเคป้อนเข้า อุ้ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าจอนะ ผม เปิด power supply แล้วนะครับนะแรงดันโชว์มาตรงนี้แค่6 โวลต์นะครับป้อนเข้ามา 50 นะครับ แล้วก็ไฟลดเหลือ 6 โวลต์แล้วก็กินกระแสนะครับผม limit ไว้ที่ 0.5 แอมป์ก็คือกิน 0.5 แอมป์เลยในส่วนของฝั่ง power supply นะครับก็ลักษณะนี้นะครับถ้าอาการลักษณะนี้ก็ฝั่ง PV ช็อตนะครับนะอาการประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะลองใช้มิเตอร์นะครับ จิ้มให้ดู นะครับเดี๋ยวจะลองมิเตอร์จิ้มให้ดูนะครับตั้งฟังก์ชัน วัดไดโอดนะครับดูซิว่าความต้านทานจะเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหม นะครับ น้อยมากนะครับความต้านทานน้อยมากนะครับค่าขึ้นน้อยมากนั่นหมายความว่ามันเหมือนลักษณะช็อตถึงกัน ลองตั้งฝั่งมีเสียงดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ร้องยาวเลย เห็นไหม ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหมนะครับแต่มิเตอร์ตอนนี้ก็คือร้องยาวเลย นะครับสลับด้านแล้วก็ยังร้องนะครับถ้าลักษณะนี้ช็อตแน่นอนนะครับนะช็อตแน่นอนด้านในอุปกรณ์ พวก IGBT มีอะไรสักอย่างช็อตแน่นอนนะครับแบบนี้ นะครับก็ไม่ต้อง พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็รื้อได้เลยนะครับอาการนี้ฝั่ง PV Input Short นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะเอาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับก็จะได้เมนบอร์ดออกมาแบบนี้นะ ทีนี้ก็ตรวจสอบด้วยสายตาซะก่อนนะครับมีอะไร ช็อตไหมให้เราเห็นไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ ใช้เครื่องมือวัดนะครับอุปกรณ์นะครับที่จะเสียก็นี่จำพวก IGBT นะครับนะไดโอดพวกนี้นะครับ นะ แล้วก็ถ้าแน่นอนอุปกรณ์ถ้า IGBT เสียนะครับมันจะส่งผลถึงอุปกรณ์อื่นๆด้วยอาจจะเป็น opto พวกนี้นะครับ opto ช็อตก็จะส่งผลต่อมาถึงภาค supply ย่อยนะครับนะภาค supply ย่อยช็อตนะครับก็จะส่งผลมาถึง supply หลัก supply หลักช็อตนะครับ ก็จะส่งผลมาถึง ภาค drive ของ supply หลักนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์อาการกันนะครับก็อย่างที่เห็นต่อแบตเข้าแล้วเปิดติดนั่นหมายความว่าเราตัดประเด็นเรื่อง ภาค supply หลักทิ้งไปได้เลยนะครับถ้า supply หลักมันเสียนะครับต่อแบตเข้ามันก็จะเงียบกริบนะครับแต่อันนี้ในกรณีเครื่องนี้ต่อแบตเข้าแล้วนะครับหน้าจอติดพัดลมทำงานปกติภาค supply หลักอาจจะไม่เสียแล้วเราก็ต้องมาเช็ค supply ย่อยอีกต่อไปนะครับว่า เสียไหมนะครับในกรณีถ้ามันช็อตหนักจริงๆมันก็อาจจะเสียได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตรวจสอบอุปกรณ์ที่มันเสียหายก่อนเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ นะครับให้ดูนิดนึงนะครับก็เหมือนจะมีรอยซ่อมมาแล้วนะนี่จุดนี้ นี่นะครับอุปกรณ์มันไม่เหมือนเดิมนะนี่ ก็ไม่รู้ว่า ซ่อมอาการนี้แล้วมันยังใช้ไม่ได้หรือว่าซ่อมมาก่อนหน้านี้แล้วใช้งานแล้วแล้วพังอีกอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับลูกค้าก็ไม่ได้แจ้งมานะครับก็มีรอยเปลี่ยนอุปกรณ์ SMD นะครับ นะยังไม่รู้นะครับว่า อุปกรณ์ใส่เบอร์ตรงเบอร์เดิมมาหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เหมือนจะเป็นเบอร์เดิมนะครับนะลักษณะข้างหลังนะครับก็เหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบ ก่อนนะครับว่าอะไรเสียบ้างนะ นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตรวจเช็คตัวเสียไปในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีนะครับเป็น นี่ IGBT นะครับ2แล้วก็มีชุดภาคไดนะครับ opto ที่จริงตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ไม่เสียมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็น opto ชุดที่เคยซ่อมมานะครับปรากฏว่าผมเช็คสัญลักษณ์ดูแล้วมันไม่ได้ มันไม่เหมือนกันกับ2ตัวหน้านะครับสัญลักษณ์ที่ test ด้วย component นะครับปรากฏว่ามาตรวจสอบเบอร์ดูดีๆแล้วมันเป็นเบอร์คนละเบอร์กับที่เขาใส่มานะครับ ตัวนี้นะครับช่างคนก่อนที่เคยซ่อมใส่เป็นเบอร์ TLP 350นะครับ ที่จริงแล้วเบอร์เดิมมันคือ3120นะครับที่จริงถามว่าแทนกันได้ไหมนะครับมันก็แทนกันได้นะครับแต่ ผมขอถอดออกแล้วกันนะครับผมจะใส่เบอร์ตรงเข้าไปนะครับก็เปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ SMD ใกล้เคียงนะครับแล้วก็มี นี่ variper ตัวหนึ่งนะครับช็อตนะครับนี่ opto ผมก็จะใส่เบอร์ตรงนี่นะครับเป็น3120นะครับสีขาวนะ ก็จะใส่เบอร์ตรงของเดิมเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยน IGBT ให้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาทดสอบกันดูนะก็ขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะครับคลิปซ่อมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะก็ไล่เช็คนะครับตัวไหนเสียก็เปลี่ยนนะครับตัวไหน character ของสัญญาณมันไม่ได้เราก็เปลี่ยนก็แค่นั้นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้ component ในการ ซ่อมนะครับจะไม่ได้มาใช้มิเตอร์จิ้มจิ้มวัดให้ดูแล้วนะครับยังไงก็ขออภัยสำหรับ ช่างที่เครื่องมืออาจจะยังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าจะให้มานั่งมิเตอร์จิ้มให้กันดูเนี่ยมัน งานมันจะช้ายังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ นะครับมาต่อกันตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปลี่ยนอุปกรณ์ Opto นะครับ SMD แถวๆ IGBT ที่บอกไปนะครับก็เปลี่ยน IGBT เรียบร้อยนะครับ นะงานก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะ นี่ Opto เป็นเบอร์ตรงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มีตัวนี้ด้วยนี่ มีวาริเปอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เหมือนไม่รู้ว่าต่อแผงเกินหรือว่าเกินไปเท่าไหร่หรือว่าโดนฟ้าผ่านะครับเจ้าวาริเปอร์ระเบิดเลยนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ไดส่วนอื่นๆไม่เสียนะครับก็ชุด supply ย่อยก็ไม่เสียเช็คดูแล้วนะครับแต่ เดี๋ยวจะป้อนไฟเข้านะครับแล้วก็เช็คระบบไฟอีกทีก่อนที่จะประกอบแล้วก็มาทดสอบให้ชมกันนะครับ โอเค ที่จริงนะครับแผ่นยางซิลิโคนพวกนี้นะครับที่เป็นตัวรองIGBT กับ Heatsink พวกนี้นะครับ ยางที่เขาลองมานะครับมันเป็นยางซิลิโคนนะครับนำความร้อนอยู่แล้วนะครับก็ที่จริงไม่ต้องไปใส่ซิลิโคนเพิ่มก็ได้นะครับที่จริงโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ นะครับผมก็ได้ประกอบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ขันน็อตนะครับนะแค่ใส่ไว้ลงดูไว้เฉยๆนะครับยังไม่ขันแน่นนะครับเผื่อว่ามันยังมีอะไรที่เสียอยู่เผื่อได้ต้องถอดบอร์ดออกมาอีกจะได้ไม่ต้องขันเข้าขันออกนะครับเนื่องจากเกลียวที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับขันเข้าขันออกบ่อยๆนะครับบางทีมันจะเกลียวมันจะเสียนะครับเกลียวมันจะรูดนะมันจะยึดไม่อยู่นะครับผมเคยเจอหลายทีแล้วต้องเอาไปตับเกลียวใหม่กันหลายเครื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าขันเข้าขันออกให้บ่อยมากนักนะครับทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับ สมมุติว่าเรานะครับเช็คผ่านแล้วนะครับเราก็จะมาขันน็อตยึด IGBT ต่างๆให้มันแน่นทีนี้เราก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่านะครับ IGBT ที่เราขันยึดลงไปนะครับมันไม่ช็อตถึง heatsink ที่อยู่ด้านใต้นะครับง่ายที่สุดก็คือตั้งย่านมิเตอร์วัดไปที่ย่านที่มีเสียงนะครับ เข็มแตะกันแบบนี้มันก็จะมีเสียงตีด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 นะครับก็ให้เราเอาปลายเข็มด้านหนึ่งนะครับไปแตะไว้กับโครง heatsink นะครับอีกเข็มหนึ่งนะครับ พูดผิดนะครับสายวัดอีกเส้นหนึ่งเราก็มาแตะที่ขากลางของ IGBT นะครับขากลางหรือว่า ขาเดนของ IGBT เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อลงตัวถังของ IGBT เพราะฉะนั้นถ้ามันช็อตถึง heat sink มันก็จะร้องนะครับอย่างสมมุติว่าแตะหัวน็อตแบบนี้เห็นไหมนะครับมิเตอร์มันจะร้องติ๊ดๆนะครับนะทีนี้ เราก็จะมาแตะที่ขากลางแบบนี้ทุกขาเลยมันจะต้องไม่ร้องนะครับนะถ้ามันร้องใหม่ มันก็จะหมายความว่ามันช็อตถึง heat sink เราก็ต้องรื้อออกมาประกอบใหม่นะครับนะให้เราวัดทุกตัวเลยแบบนี้นะครับที่เป็น อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อถึง heat sink นะครับเราจะไล่วัดว่ามันมีขาไหนที่ช็อตถึง heat sink ไหมก็ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับผมจะต้องวัดแบบนี้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าบางที heat sink มันอาจจะมีเศษ ตะกั่วหรือเศษ เหล็กอะไรสักอย่างไปคั่นกลางเวลาเรายึดน็อตนะครับมันจะทำให้ ขากลางนะครับตัวถังของ IGBT มัน ไปสัมผัสกับ heat sink ด้านล่างแล้วมันก็อาจจะทำให้เครื่องช็อตได้นะครับ นะครับทีนี้มาต่อกันนะครับผมก็ได้เตรียม จัดอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับพร้อมสำหรับการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของจอนะครับใช้เป็นจอสำหรับทดสอบของทางร้านนะครับส่วนมันก็ลักษณะเดียวกันกับจอเดิมมันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับป้อน PV เข้าที่ 50 โวลต์นะครับ test ด้วยระบบ 24 โวลต์ ถ้าระบบทำงานปกตินะครับ PV แรงดัน PV ที่ป้อนเข้ามามันก็จะต้องโชว์ที่หน้าจอนะครับและอีกอย่างหนึ่งแรงดันที่เราป้อนมาฝั่งแบตเตอรี่เราป้อนมา 24 โวลต์มันก็ควรที่จะถูก boost ขึ้นไปถึง limit ที่เครื่องเซตไว้นะครับอย่างยกตัวอย่างว่าเขาเซตไว้ให้ชาร์จถึง 30 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับถ้าระบบทำงานปกติมันก็ควรที่จะ boost จาก 24 ขึ้นไป 30 นั่นคือมัน boost ได้นะครับก็ถ้ามัน boost ได้แบบนี้เราก็จะประกอบจริงแล้วก็ไปทดสอบกับ dummy load กันอีกทีนึงนะครับโอเคก็เข้าใจตรงกันนะ ทีนี้ผมก็จะป้อนแรงดัน 24 โวลต์เข้านะครับนี่นะ มาแล้ว รอ boost แป๊บหนึ่งนะครับระบบ 24 60 แอมป์นะครับนี่จอ boost ได้ปกตินะครับทีนี้ ยังไม่ boost สิจอติดปกตินะครับทีนี้ผมจะป้อนฝั่ง PV เข้านะครับก่อนหน้านี้มันป้อนเข้าไม่ได้นะป้อนเข้าแล้วช็อตเลยแรงดันตรงนี้ก็โชว์แค่ไม่กี่โวลต์เองนะครับทีนี้ผมจะป้อนแรงดันเข้าแล้วนะ 50 โวลต์นะครับ 0.5 แอมป์ฟึบ นี่มาแล้วนะครับ52 โวลต์พูดผิดนะครับ มีเสียง delay ดังนะครับ boost ขึ้นไปแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงว่าเมื่อกี้มันมีร้องนิดนึงเนื่องจากว่า มันไม่มี load ที่คร่อมอยู่ไม่มีแบตนะครับไม่มี dummy load เวลามัน boost ขึ้นไปเนี่ยมันจะอาจจะ boost เกินนะครับแล้วก็ลงมาใหม่มันก็ จอก็เลยร้องนิดนึงนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้นะครับ แรงดันจาก 24 โวลต์ที่ป้อนเข้าถูก boost ขึ้นไปเป็น 27-28 โวลต์ก็ตามที่ค่าที่เขาผู้ใช้งานเซตไว้ก่อนหน้านะครับ นี่นะแรงดันก็โชว์ตรงนะครับป้อนเข้ามา 52.4 หน้าจอตรงนี้โชว์ที่ 52.2 ก็ถือว่าปกตินะครับ ก็กระแสก็ 0.2 นะครับก็ไม่กระแสไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่มี load ตรงแบตเตอรี่นะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อแบตเราต่อด้วย supply กระแสตอนนี้ก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็แรงดันถูก boost ขึ้นไปปกตินะครับนั่นหมายความว่า ไอ้ที่เราซ่อมมาเนี่ยก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ประกอบจริงนะครับ test จริงกับ dummy load ได้เลยนะครับ โอเคนะครับมาต่อกันทีนี้ก็อยู่ในส่วนของการทดสอบจริงแล้วนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับก็จะใช้ dummy load นะครับต่อคร่อมกับจุด input ของแบตเตอรี่นะครับจำลองสถานการณ์เหมือนการชาร์จแบตจริงนะครับเพียงแค่เราไม่ได้ชาร์จลงแบตนะครับชาร์จลง dummy load นะครับ dummy load ก็เผาทิ้งไปนะครับ รอบนี้ผมจะจำลองผมจะ test ด้วยระบบ 48 โวลต์นะครับรอบนี้ PV จะป้อนเข้าที่ราวๆ 80 กว่าโวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับเราจะมาดูว่า มันจะทำงานได้ไหมนะครับรอบนี้ป้อนมานะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ SUOER ยอดฮิตนะครับ นี่ระบบ 48 โวลต์ตั้งค่าชาร์จไว้ 60 แอมป์นะครับเครื่อง boost ติดปกตินะครับทีนี้จะป้อน PV เข้าแล้วนะครับ87 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ตัวนี้รับ range น่าจะ 150 โวลต์นะครับตัวนี้ นี่เสียง delay ดัง 2 ครั้งนะครับ นี่ โอเค นี่ นะครับตอนนี้ก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝั่ง แผง PV นะครับชาร์จอยู่ที่ราวๆ 250 วัตต์กระแสขึ้นไป 5 แอมป์นะครับ นี่แรงดันก็ตอนนี้ถูก ยังไม่ถูก boost นะครับเนื่องจากกระแส PV ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มจาก 3 แอมป์เพิ่มขึ้นไปสักประมาณ 4 แอมป์นะครับในฝั่ง PV เพื่อจากแรงดันฝั่ง PV ตอนนี้มันขึ้นอยู่ 48 โวลต์เดี๋ยวจะเพิ่มแรงดัน PV นะครับดูซิว่ามันจะ boost ขึ้นไปกี่โวลต์นะครับ เพิ่มกระแสฝั่ง PV นะครับจาก 3 เป็น 4 แอมป์ ฟึบ โอเคนะครับ ตอนนี้ฝั่ง PV ถูก boost ขึ้นไปเป็น 52 โวลต์นะครับราวๆเกือบ 52 โวลต์นะครับป้อนมา 48 ตอนนี้ถูก boost ขึ้นไปเป็น 52 โวลต์ตาม น่าจะตามค่าที่ลูกค้าทำการตั้งค่าไว้นะครับ นี่นะ โอเค กินกระแส PV ก็ 4 แอมป์เต็มนะครับ นี่ ก็ตอนนี้กำลังวัตต์นะครับที่ PV ทำได้ก็ 340 วัตต์นะครับกระแส 6 แอมป์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหน้าจอใกล้ๆนะ ฟืบเดี๋ยวสักพักก็จะเห็นควันออกจาก เจ้า dummy load ผมแล้วนะครับไม่ใช่ออกจากเครื่องนะออกจาก dummy load นะครับนี่นะ300 กว่าวัตต์นะครับตอนนี้กระแส 6 แอมป์นะครับก็ชาร์จได้ปกตินะแรงดันก็ถูก boost ขึ้นไป นะนี่แรงดัน PV ป้อนเข้ามานะครับ87 โวลต์เมื่อมีโหลดนะครับกระแสขึ้นแรงดันก็ตกลงเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสฝั่ง PV ขึ้นอีกนะครับดูซิมันจะ boost ขึ้นไปกี่แอมป์เพิ่มกระแส PV เป็น 5 แอมป์นะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 55 โวลต์นะครับ รู้สึกอาจจะไม่ใช่ค่าที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับนะมันเป็น auto range นี่นะครับชาร์จขึ้นไป 55 โวลต์ตอนนี้ทำงานที่ 390 วัตต์กระแส 7 แอมป์นะครับ โอเคก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับMPPT ตัวนี้นะตอนนี้มีกลิ่นแล้วนะครับ dummy load นะครับสักพักก็จะมีควันออกนะครับอุ้ยนะครับวัตถุไวไฟอยู่ใกล้ด้วยนะ ทินเนอร์นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็เครื่องทำงานได้ปกติไม่มีควันออกไม่มีระเบิดตูมตามนะครับก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ คลิปนะครับจะไม่ได้เน้นสอนซ่อมแบบเชิงลึกนะครับจะเน้น ทำงานให้ดูเพลินๆมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้สาระไม่ได้ความรู้อะไรมากมายนะครับก็ดูค่าเวลาว่างๆไปแล้วกันนะครับดูเพลินๆไปแล้วกันนะครับนะยังไงก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยมีสาระความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่รับชมนะครับยังไงก็ใครดูมาจนจบก็ฝากคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนะครับมีอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ